สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ และในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Gundam Aerial Rebuild อ่ะ ในที่สุดก็มารีวิวสักทีนะครับ กับกันพลาที่ทุกๆท่านรอคอย Gundam Aerial Rebuild นั่นเอง ก็ จากกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงที่มันเพิ่งวางจำหน่าย ผมรู้สึกว่า มันเลวร้ายกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากๆนะครับ ปั่นราคากันเอากำไรกันสนุกสนานเลยนะไอ้พวก resale เนี่ยอันนี้ชิน แต่พวก ร้านดังๆ ร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ย บางร้านก็เอากับเขาด้วย ผลก็คือคนที่เขาอยากจะซื้อมาประกอบ อยากจะเล่น อยากจะสะสมเนี่ย เขาต้องมารับผลกระทบไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกร้านนะครับ ผมเห็นยังมีร้านดังๆอีกบางส่วนเนี่ยเขาก็ยังขายหน้าร้านในราคามาตรฐานอย่างที่มันควรจะเป็นนะ อันนี้เนี่ยผมชื่นชมมากเลยพวกคุณยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เดี๋ยวพวก กันพลาออกใหม่ในอนาคตเนี่ยผมก็เลือกที่จะอุดหนุนร้านพวกคุณนะครับอ่ะบ่นไปซะเยอะนะครับ มาว่ากันถึงเจ้าเอเรียลบ้าง ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งในร่างที่สองนะครับของกันดั้มตัวเอกประจำภาคนี้ พอเราประกอบมาแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Firefly in the sky, and they're coming down and hit the ground now. Run around, chase all my dreams. Will you come with me tonight? Be my firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me, give me a light. Firefly in the sky, and Coming down and hit the ground now. Run around, chase all my dreams. Will you come with me tonight? Be my firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me, give me your light, oh, give me your light.
โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ประกอบเจ้า Gundam Aerial Rebuild เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของมันกันเลยนะครับ Gundam Aerial Rebuild นะครับ ก็เป็นกันดั้มตัวเอกจากภาค The Witch from Mercury นะครับ ในซีซั่นสองนะ Pilot ก็คือน้องซูเลต้าคนเดิม เพิ่มเติมก็คือความโหดนะครับ ก็ นางเอกของเราคนนี้เนี่ยจะมี พัฒนาการทางอารมณ์ ไปในทิศทางไหนเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันในอนิเมะซีซั่นสองนะครับที่กำลังมา กันพลาตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นเลยก็คือเอ่อสีสันในร่างนี้เนี่ยจะเน้นไปที่สีน้ำเงินนะครับเป็นหลัก อ่านี่ เอา เอเรียลร่างแรกมาเทียบให้ดูเลยอ่า จะเห็นนะครับว่าร่างแรกเนี่ย เอ่อสีสันจะดูสดกว่าแล้วก็ หลากหลายกว่านะครับ อีกจุดที่แตกต่างจากร่างแรกนะครับก็คือรูปร่าง detail ชุดเกราะของร่างใหม่เนี่ยจะ เปลี่ยนไปดูเหลี่ยมๆดุดันมากขึ้นนะครับ แต่ของอ่าร่างแรกเนี่ยมันจะมีความโค้งๆมนๆนะอ่าซะเยอะ พอเป็นร่างใหม่เนี่ยมันกลายเป็นดูแข็งๆหนาๆไปเลยนะครับ และสิ่งที่อัปเกรดเข้ามาอย่างเด่นชัดเลยนะครับก็คือการติด thruster นะครับเอาไว้ที่แพ็คหลังของหุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นการ ลบข้อด้อยจากร่างแรกนะครับทำให้สามารถบินในอวกาศได้โดยที่ไม่ต้องใช้ flight unit เนี่ยมาช่วยแล้วนะ ถ้าถามว่าชอบร่างไหนมากกว่ากันนะครับโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าร่างแรกดูมีความโดดเด่นและลงตัวกว่า แต่ถ้าส่วนตัวผมเลยเนี่ยผมเลือกร่างรีวิวนะครับเพราะว่าผมชอบ ฟอร์มโดยรวมแบบใหม่ของมันที่ดูแบบครบเครื่องดูสมบูรณ์แบบมากกว่านะครับ โอเคคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับสำหรับอาวุธอย่างแรกเนี่ยก็ขอเริ่มจากอ่านี่เลย ปืน Beam Rifle ก็เป็นอาวุธยิง beam มาตรฐานนะครับของกันดั้มแทบทุกรุ่นนะ มัน กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่นะครับคราวนี้เป็น ทรงเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ดูกระบอกใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบของ Beam Rifle รุ่นนี้นะครับก็คือตรง scope ปืนเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นทรงเหลี่ยมๆแล้วนะผมมองว่าดูเท่กว่าแบบของร่างแรกนะครับผมอันนี้เทียบกันเลย อ่ะอันนี้ปืนของ Aerial ร่างแรกนะครับ คือปืนของร่างแรกเนี่ยตรง scope อ่ะมันจะมีความเป็นกลมๆอย่างเนี้ย คือก็เข้าก็เข้าใจว่าอิงดีไซน์มาจากเอ่อ Beam Rifle ของปู่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะมันดูน่ารักไป ชอบเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้มากกว่า ดูเท่นะ นอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับเจ้า Beam Rifle เนี่ยเขาก็เพิ่มโหมดการยิงเข้ามาอีกแบบหนึ่งนะอ่าเดี๋ยว ไว้ไปโชว์ในช่วงกิมมิคนะครับอาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือ Beam Saber นั่นเองนะอ่าสุดยอดอาวุธระยะประชิดที่ช่วยให้ใครหลายคนเนี่ยรอดตายมาได้นักต่อนักแล้วนะ ก็ให้มาสองอันนะครับพร้อม effect part พอเป็นร่าง Rebuild เนี่ย Bandai ก็ยังคงให้ effect beam เป็นสีฟ้ามาอีกนะทั้งที่ในการ์ตูนเนี่ยมันเป็นสีเขียวครับลุงบัน อะไรนะอยากได้สีเขียว ไปเอาจากตัวพี Bandai สิจ๊ะ Bandai อย่างต่อไปนะครับก็คือโล่ Escutcheon นั่นเองนะหรือก็คือกันบิดนั่นเอง หลักๆก็ยังดูคล้ายๆเดิมนะครับ แต่มีการปรับสีแล้วก็ ดีไซน์นิดๆหน่อยๆนะลูกเล่นยังเหมือนเดิมมีโหมดโล่โหมดแยกตัวโหมด bridge on แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยคือโหมดที่ เอ่อจะติดกันบิดประสานเข้าไปกับปืนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในช่วงกิมมิคนะ โอเคทีนี้มาดูกิมมิคของตัวหุ่นกันบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือ shell unit นั่นเองนะอ่าก็เป็น part ใสที่มีลายดิจิตอลสีแดงๆข้างในนะครับเหมือนกับตัวร่างแรกนะอ่าก็ เหมือนเดิมเลย ดูสวยดีนะ อ่ะและนี่ก็คือไฮไลท์สำคัญเลยนะครับก็คือตรงแพ็คหลังของ Aerial Rebuild เนี่ยจะติดตั้งเป็น Flight Unit นะเป็น Thruster นะครับสี่อัน อ่าไว้ที่ข้างหลังเลย ซึ่งพอติดมาอย่างนี้เนี่ยทำให้มีใครหลายคนเนี่ยแซวว่ามันดูคล้ายๆกับ Gundam จี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ตรงสองชิ้นล่างเนี่ยเราสามารถที่จะใส่กันบิดเข้าไปได้นะครับสองชิ้นแล้วก็ ตรงส่วนด้านบนเนี่ยสองอันจะสามารถ งัดมันออกมา อ่าแบบนี้นะครับทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลย อ่าอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็ถ้าถามว่าผมชอบอะไรใน Aerial ร่างนี้ที่สุดนะก็คือ ไอ้ครีบสองอันเนี่ย สีเหลืองเนี่ยเออมันดูสวยดีนะอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงสักหน่อยนะครับก็คือไอ้ตรงที่เก็บดาบเนี่ยสองข้างเนี่ย ของ Aerial Rebuild นะครับผมรู้สึกว่ามันดู ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะดูบอบบางนะครับเวลาใครจะ ดึงดาบหรือว่าเก็บดาบเนี่ยก็ต้อง ระวังกันสักหน่อยนะต้องเบาๆมือไม่งั้นจะหักนะครับ
โอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะมาดูลูกเล่นนะของโล่ Escutcheon นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับโหมด Bit On
อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบบโหมดแยกส่วนนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือ โหมดการยิงแบบใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาของเอ่อ Gundam Aerial Rebuild เนี่ยมันก็คือ Gunbit Rifle นั่นเองนะอ่าก็เป็นการ เอาพวก Gunbit เนี่ย มาติดผสานเข้ากับปืน Beam Rifle นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มอำนาจการยิงนะครับ ให้รุนแรงอย่างมากเลยนะ ในคู่มือเนี่ยบอกว่าไอโหมดการยิงแบบนี้นะครับ มันเอาไว้ใช้ยิงยานรบขนาดใหญ่นะครับผมก็ คิดดูเอาเองแล้วกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบขนาดดูนะครับ ว่าเจ้า Gundam Aerial Rebuild เนี่ยมันตัวสูงและใหญ่ประมาณไหนนะครับ High Grade Gundam Aerial ครับ High Grade Gundam Rubis U ครับ High Grade Michaelis ครับ High Grade Gundam Farag ครับ High Grade Unicorn Gundam ครับ โอเค คราวนี้นะครับ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของความเท่นั่นเองนะอ่า การมาของ Gundam Aerial ร่าง Rebuild นี่นะครับ เรียกได้ว่าถูกใจผมมากๆนะ ทั้งดีไซน์ สีสัน แล้วก็ องค์ประกอบต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดูสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะอ่าผมชอบมาก ข้อดีอย่างต่อไปนะครับก็คือมันประกอบง่ายนะครับ ด้วยความที่ยังอิงโครงชิ้นส่วนนะครับมาจากตัว Gundam Aerial ร่างแรกเนี่ยซึ่งก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วทำให้ร่างรีวิวเนี่ยยังคงประกอบง่ายแล้วก็สนุกนะครับ ข้อดีอย่างต่อไปนะครับก็คือข้อต่อแข็งแรงนะอ่ายังคงรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลย ก็เท่าที่จับขยับเล่นดูนะครับ ก็ไม่มีจุดไหนหลวมหรือว่าอ่อนแรงยังคงแข็งแรงเหมือนกับตัวร่างแรกนะครับ ข้อดีอย่างต่อไปนะครับก็คือ Gundam Aerial Rebuild เนี่ยอาวุธลูกเล่นเพียบเลยนะอ่าตัวกันบิดเนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะอยู่แล้วนะ แต่คราวนี้เนี่ยเขาเพิ่มลูกเล่นมาให้กับเอ่อ Beam Rifle นะสามารถเปลี่ยนโหมดเป็น กันบิดไรเฟิลได้อ่าเรียกได้ว่าเปลี่ยนโหมดกันสนุกเลยทีนี้ ก็สำหรับใครที่ถูกน้องทานุกิเตือนแล้วไม่ฟังก็ระวังจะถูกตบยุงนะครับผมก็จะเละเหมือนกับยุงถูกตบนั่นเองนะอ่าสำหรับ มือแบบแบนี้นะครับ ก็หาได้จากแพ็กเสริม มิราโซไฟยูนิตนะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียอย่างแรกเนี่ยก็เรื่องเดิมๆนะก็คือเรื่องของรอยเกจชัดมากนะครับผมอ่าก็ Gundam Aerial ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่พ้นนะเรื่องเดิมๆ ตามชิ้นส่วนเนี่ย เวลาตัดออกจากแผงเนี่ยจะทิ้ง รอยเกจเอาไว้เยอะเลยอ่าก็เตรียมตัวขัดกันเอาไว้เลยนะครับ และข้อเสียอย่างต่อไปนะครับก็คือ ตัวนี้เนี่ยติดสติกเกอร์ค่อนข้างหลายจุดนะครับ ก็มีเป็นตรงพวก shell unit แล้วก็ตามตัวตามอาวุธนิดๆหน่อยๆแต่มันจะไปหนักตรงไอ้ตรงโล่ escutcheon นี่แหละครับ เอ่อมันจะมีบางบาง part เนี่ยที่เขาไม่ยอมแยกสีขาวมาให้ประกอบนะเออยังให้เป็นสติกเกอร์มาแปะอยู่ดีนะอ่าตรงนี้ผมไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ข้อเสียอย่างต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่บอกไปแล้วนะ ก็คือเอ่อตรงที่เก็บดาบตรง backpack ข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับ ก็เวลาใครจะเก็บดาบหรือว่าดึงดาบออกมาเนี่ยก็ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะหักเอา และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ effect beam ที่ยังให้มาเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่เลยนะเออทั้งทั้งที่ในการ์ตูนเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะครับ คือมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก แต่อยากให้แก้สีให้มันเป็นสีตรงในการ์ตูนสักทีนะ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้นะครับก็คือ สิบ คะแนนเต็มเลยนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับสีปรับดีไซน์ของหุ่นให้มีความเท่ดุดันมากขึ้นกว่าร่างแรกนะครับ แต่ใครหลายคนเนี่ยก็มองว่า ไม่ชอบมันดูสวยไม่เท่าร่างแรกนะ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ เป็นเรื่องของรสนิยมแต่ละคน แต่สำหรับผมเนี่ยผมพอใจในดีไซน์ใหม่ของมัน และเรื่องข้อต่อจุดขยับเนี่ยก็ยัง ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะ จนผมรู้สึกว่าแม้ราคาของมันจะแพงขึ้นกว่าตตัวร่างแรกพอสมควรเนี่ย แต่ด้วยคุณภาพกับความคุ้มค่าเนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่ผมยอมรับได้นะครับ โอเค และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับรีวิว Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้นะ อ่า ก็ ไม่รู้ว่าสมการรอคอยของเพื่อนๆหรือเปล่า อ่า แต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่า ยอดเยี่ยมเลย เรียกได้ว่ากระแสร้อนแรงจริงๆนะ ขนาดผมไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นยังเกลี้ยงเลยนะ เออ <laughs> กระแสแม่งแรงจริงๆนะ เอาจริงๆผมชักจะรู้สึก เบื่อๆวงการซื้อขายกันพลาช่วงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนผมบ้างหรือเปล่า คือมันกลายเป็นว่า เวลามีของอะไรออกใหม่เนี่ย เราก็ต้องรีบจองรีบสั่งซื้อนะ ไม่งั้นของจะหมดของขาดตลาดหรือไม่ก็โดนเหมาไป resale นะ แล้วก็ที่ผม หมดศรัทธาไปเลยเนี่ยก็คือ พวกร้านตัวแทนจำหน่ายดังๆนะครับ เออมาขายราคา resale ด้วยเนี่ยอันนี้แย่จริงๆนะเออ ก็เล่นกันพลาช่วงนี้นะครับ ตัวไหนออกใหม่จองได้รีบจองเลยจะได้ไม่ต้องมาเจอกับเรื่องอย่างที่ผมบอกไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่กดให้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ